ขากลับจากสำนักสงฆ์วัดป่าภูกล้วย กลับมาที่ว่าพาไปดูศาลาใหญ่ กลับมาก็มาแวะที่พักสงฆ์เล็กๆ ที่เคยพามาให้ดู นี่ก็ใช้โซลาร์เซลล์เหมือนกัน แผงใหญ่เหมือนกันเนี่ย อาตมามาอยู่ อาตมาก็อยู่ได้ แต่อาตมาไม่ชอบ มันโล่งเกินไปเนี่ย มันร้อนเนี่ย หน้าร้อนนี่อยู่ไม่ได้เลยเนี่ย แต่หลวงปู่ธงชัย ท่านไปๆ มาๆ ไง ท่านมีรถของท่าน รถประจำตัว ท่านก็ไปๆ มาๆ แวะไปมา อาตมาก็เลยบอกว่า เนี่ย มีครูบาอาจารย์ ถ้ามาถาม ถ้าจะมีครูบาอาจารย์อยากจะมาอยู่เนี่ย เอามาล็อกไว้ทำไม กุตงกุฏิอะไรอย่างเงี้ยนะ กุฏิมาล็อกไว้ทำไมนี่ ศาลา มีศาลา ศาลาหนึ่งนะ มีห้องน้ำ เดี๋ยวพาเดินไปดู นี่ก็กุฏิ ตัวนี้กุฏิสร้างใหม่เนี่ย สร้างใหม่ ชาวบ้านเขามาสร้างให้นั่นแหละนะ ไม่ต้องล็อกไว้สิ ล็อกไว้ทำไม ตัวไม่อยู่ แล้วก็ไม่ต้องล็อกไว้ เอากุญแจมา เดี๋ยวมาไปเปิด เดี๋ยวไปเปิด ก็เลย เนี่ย มันต้องดุกันบ้างนะ นี่ ตัวเราไม่อยู่ เราก็เอากุญแจทิ้งไว้ให้ใครก็ได้ พระรูปไหนก็ได้ที่อยู่เขตแถวๆ เนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอกของหายอ่ะ เป็นพระไม่ต้องไปเสียดายของ ของหาย หายมันหายไปดิ ถ้าโจรมันใจบาป มันอยากมาลักเอาของวัดของวาของพระของเจ้า มึงอยากเป็นเปรต มึงก็มารับ มาลักเอา มันก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรที่มันจะมีค่ามากมายแล้ว เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะ ตอนนั้นพามาดูแต่ไม่ได้เข้าไปในกุฏิ มันเข้าไม่ได้ ก็เลยไปสวดให้ทีนึง เอากุญแจมา นะ เดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงข้างใน หลวงปู่ใช่ ไป เข้าไปดูพร้อมๆ กัน ของเยอะนี่ นี่พัดลม เดี๋ยวพัดลมอาตมาเนี่ย พัดลมอาตมามันจะพังแล้ว พอดีเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาเอา มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไว้ทำไมเนี่ย เอาไว้ไม่ได้ใช้ เอาไว้ทำไม พระหลายๆ รูปฟังเอาไว้ ถ้าเราไม่ได้ใช้ เราไปบริจาคเถอะนะ นี่ก็คือ เนี่ย ผิดพระธรรมวินัยนะ เนี่ย ส่วนมากพระธรรมยุตเนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย จะมีเตียงไว้นอน ตามพระธรรมวินัย ภิกษุหรือขนาดสามเณรเอง หรือแม้แต่ศีลแปดเอง ศีลอุโบสถเอง ไม่ต้องศีล 227 หรอก ท่านไม่ให้นอนสูงนะ เออ ตามพระธรรมวินัยต้องนอนพื้นราบ ผืนต่ำ ผืนราบ เออ นอนผืนต่ำ ไม่ให้ปู ไม่ให้ปูฟูก มึงปูเสื่อเอาก็พอแล้ว อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยยิ่งนอนสูงเนี่ย เนี่ย มีที่นอนเตียงนอนเนี่ย เนี่ยถือว่าผิดพระธรรมวินัย ถ้าอาตมาเห็นเนี่ยอาตมาจะว่าให้เลย เออ พระรูปไหนก็ นี่เครื่องอะไรแกเนี่ย เครื่องอะไรไม่รู้ ช่างเขาเถอะ เออ มีข้าวของเยอะนะ เออ แต่นอนมันถามว่ามันผิดมากไหม มันไม่ผิดมากหรอก แต่เราอยากจะทำตามพระธรรมวินัย ปูเสื่อเอาก็พอแล้ว มีเตียงนงเตียงนอน นะ ก็มีประมาณเนี้ย มีบาตรด้วย เก็บไว้ทำไมเนี่ยบาตรเนี่ย บาตรเนี่ยเก็บไว้เนี่ยไม่สละบาตรเนี่ยก็ผิดพระธรรมวินัย น้ำเนิ้มเห็นไหม เต็มเลย ที่พักสงฆ์หรือสำนักสงฆ์หรือวัดวาที่ไม่ค่อยมีคนอยู่เนี่ย ของเต็มเลย กุฏิอาตมาไม่มีอะไรเลย น้ำก็เพิ่งโยมแม่กับโยมลุงเพิ่งเอามาถวาย โอ้ กูเห็นแล้วกูละสังเวชสลดใจกูเหลือเกิน เออ เนี่ยดูเลยนะ อ่ะ มันก็มีแค่นี้แหละกุฏิ ไม่มีอะไรมาก ปิดไว้ ครูบาอาจารย์ท่านไหนอยากมาอยู่ก็มาอยู่เถอะ เออ กุญแจก็ไม่ได้ล็อกแล้วนะ เอาทิ้งไว้นี่แหละ ไม่ต้องล็อกต้องเลิกอะไรหรอกนะ อยากมาก็มาอยู่ได้เลย เปิดไว้ให้เลย เออ เป็นพระไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวพาไปเดินไปดูอีกนะ อันนี้ไปถ่ายเป็นแนวตั้งมั่ง โน่นนี่ศาลาหนึ่ง ไอ้กุฏิหนึ่งข้างหลังโน่นอยู่ได้ นี่ห้องน้ำสองห้อง ห้องอาบกับห้องส้วม นี่แผงโซลาร์เซลล์ โน่นศาลาปฏิบัติกิจสงฆ์ เป็นที่พักสงฆ์เล็กๆ มีแค่นี้แหละ สิ่งปลูกสร้าง อยู่ได้ ถ้ามันมีต้นไม้เยอะกว่านี้มาอยู่แล้ว นี่กับผมมาอยู่แล้วนี่ นะ นี่ ไฟเฟยเพียบพร้อม น้ำเนิ้มผ้าพร้อม เนี่ย น้ำก็เป็นน้ำบาดาลเนี่ย โยมเข้ามาเจาะบาดาลให้เนี่ย แต่ก่อนนี้เข้าไม่ได้เนี่ย ต้องโดนกูสวดสักที มันถึงจะ อันนี้เข้าได้แล้ว ปิดล็อกไว้ทำไม เออ นี่นะ ดูนะ ของเต็มเลย ดูนะ ทั้งอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ย ของเพียบพรั่บไปหมด เออ เก็บไว้ทำไม เป็นภิกษุนี่ ต้องควรสะสาง ไม่ได้บวชมาเพื่อสะสม พระประธานนี่ ทำวงทำวัตรนี่ นะ อ่ะ มีว่าวด้วย เป็นว่าวจุฬา อันนี้ว่าวเรียก ภาษาอีสานเรียกว่าวแม่ลูก ภาษาภาคกลางเรียกว่าวดุกดุย นี่มีระฆังตี ว่าวดุกดุย ทำไมถึงเรียกว่าวดุกดุย เพราะมันมีสโน สโนเป็นการทำเสียงให้มันดุกดุย ดุกดุย ดุกดุย ดื้อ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 น่ะ เขาถึงเรียกว่าวดุกดุย เออ เอามาพูดให้เพื่อนฟังตอนสมัยเด็กๆ เพื่อนไม่ค่อยได้ไปกรุงเทพ ภาษากรุงเทพ ภาษากลางนี่เขาเรียกว่าว่าวดุกดุยนะ เลยว่า ไอ้สิแม่น มันบ่แม่นดอก เขาก็เรียกว่าว่าวแม่ลูก เพิ่นว่า โอ้ย มึงสิมาเถียงหยังกูวะ โง่และดันเถียงนี่กูไม่ค่อยชอบเลย คนโง่และดันเถียง เอาแค่นี้ อ่ะ นะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ ครูบาอาจารย์ท่านไหนก็นิมนต์ครับ นะ สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ไม่ได้พูดเพราะ บ่ได้เว้าม่วนเด้อขาน้อย